ลองนึกภาพดู เด็กสาวผู้บริสุทธิ์3คน ที่ชั้น2ของซูเปอร์มาร์เก็ตถูกยิงอย่างโหดร้าย2คนในนั้นยังเป็นสาววัยรุ่น ผู้ร้ายมัดมือของพวกเธอไว้ด้วยกัน ยิงทีละนัดที่ศีรษะ นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์ นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงเมื่อ 28 ปีก่อนในฮอญี่ปุ่น คุณเชื่อไหมว่าจนถึงทุกวันนี้ฆาตกรยังลอยนวลยืนอยู่ที่นี่ ฉันเหมือนได้ยินเสียงปืนเมื่อปีนั้น นั่นคือคืนวันที่ 30 กรกฎาคม 1995 ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆในเมืองฮอ ญี่ปุ่น ชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตนอมเพ ชั้นหนึ่งเต็มไปด้วยชั้นวางของที่คึกคัก ชั้นสองเป็นสำนักงานที่เงียบสงบ เด็กสาว3คนทำงานที่นี่ พวกเธอไม่รู้ ความตายกำลังคืบคลานเข้ามาเงียบๆ มาเข้าสู่คดีนี้กัน ฟื้นฟูทุก detail ของคืนนั้น ร่วมกันเปิดเผยปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย คดีนี้เรียกว่าคดีปล้นและฆาตกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตฮอ หมายจับที่มีรางวัล 6 ล้านเยน ยังคงติดอยู่ตามถนน 28 ปีผ่านไป ความจริงยังคงซ่อนอยู่ในหมอก คุณพร้อมหรือยัง ตามฉันเข้าสู่โศกนาฏกรรมนี้ วันที่ 30 กรกฎาคม 1995 เป็นเทศกาลโอบงของญี่ปุ่น สวนสาธารณะบิชิเอ็นตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตกำลังจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เสียงคนดังสนั่นกลองดังก้อง ธุรกิจของซูเปอร์มาร์เก็ตนอมเพคึกคักเป็นพิเศษ เด็กสาว3คนในวันอันวุ่นวายนี้ พวกเธอคือโนริโกะ อินากาคิอายุ 47 ปี เมกมิยาบุกิอายุ 17 ปี และฮิโรมิ มาเอดะอายุ 16 ปี เมกมิยาบุกิและฮิโรมิ มาเอดะเป็นนักเรียนมัธยมปลาย พวกเธอทำงานพาร์ทไทม์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ทำงานหาเงินเรียนเปี่ยมด้วยพลังวัยรุ่น เมกมิยาบุกิร่าเริงและชอบยิ้ม เป็นดวงอาทิตย์เล็กๆในสายตาเพื่อน ฮิโรมิ มาเอดะอ่อนโยนและใจดี วันนั้นเธอไม่ต้องมาทำงาน แต่เพราะเพื่อนสนิทอย่างยาบุกิยุ่งมาก จึงมาช่วยโดยสมัครใจ ใครจะคิด การตัดสินใจนี้ กลายเป็นจุดจบของชีวิตเธอ โนริโกะ อินากาคินั้นแตกต่าง เธออายุ 47 ปี เพิ่งมาทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้เดือนเดียว ก็กลายเป็นผู้จัดการกะกลางคืน มีข่าวลือว่าเธอกับเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อดีตของเธอยิ่งลึกลับซับซ้อน ตอนทำเป็นสาวรับรองในสถานบันเทิง ใกล้ชิดกับบุคคลในแก๊งมาเฟีย แม้กระทั่งก่อนเกิดคดี เธอได้รับใบมีดและจดหมายข่มขู่ ในจดหมายเขียนว่า ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปชีวิตคุณจะจบ คืนนั้นตอน3 ทุ่ม การแสดงในเทศกาลโอบงถึงจุดพีคซูเปอร์มาร์เก็ตปิดในที่สุด โนริโกะ อินากาคิถือเงินรายได้ ขึ้นไปที่สำนักงานชั้น2เพื่อตรวจนับ เมกมิยาบุกิและฮิโรมิ มาเอดะ เก็บกวาดร้านที่ชั้นหนึ่ง พวกเธอวางแผนว่าหลังเลิกงาน จะไปดูการแสดงที่สวนสาธารณะฝั่งตรงข้าม ใบหน้าของสาวน้อยทั้งสอง เต็มไปด้วยความคาดหวังต่ออนาคต 3 ทุ่ม 3 นาที เสียงกลองจากสวนสาธารณะดังสนั่น 3 ทุ่ม 6 นาที ประตูซูเปอร์มาร์เก็ตถูกล็อกไฟดับลง 3 ทุ่ม 7 นาที งานเทศกาลโอบงจบลง ถนนค่อยๆเงียบลง 3 ทุ่ม 15 นาที โนริโกะ อินากาคิใช้โทรศัพท์ในสำนักงาน โทรหาคนรักของเธอคุณเอ็ม บอกให้เขาขับรถมารับในอีกสักครู่ 3 ทุ่ม 17 นาที มีเสียงปืน 5 นัดดังมาจากทิศทางซูเปอร์มาร์เก็ต ฉีกความเงียบของท้องฟ้ายามค่ำคืน เสียงปืน 5 นัดนี้ มาจากคำให้การของคู่รักที่เดินผ่าน พวกเขาได้ยินชัดเจน แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจ 3 ทุ่ม 20 นาที คุณเอ็มขับรถมาถึงหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต เขารอนานแสนนาน แต่ไม่เห็นโนริโกะ อินากาคิลงมา เขาไม่ได้ขึ้นไปเคาะประตู แต่ขับรถตรงไปที่ร้านเหล้าที่พวกเขาไปบ่อยๆ คิดว่าโนริโกะ อินากาคิอาจไปที่นั่นก่อน 3 ทุ่ม 45 นาที คุณเอ็มมาถึงร้านเหล้า พบว่าโนริโกะ อินากาคิไม่อยู่ เขาตัดสินใจทำสิ่งที่แปลก เขาเชิญเจ้าของร้านเหล้าให้ไปกับเขากลับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต 4 ทุ่มตรง พวกเขากลับมาที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตอีกครั้ง คุณเอ็มยังไม่อยากขึ้นไป ให้เจ้าของร้านขึ้นไปตรวจดูคนเดียว เจ้าของร้านผลักประตูชั้นสอง พบว่าประตูไม่ได้ล็อก ข้างในมืดสนิท เธอกลัวขึ้นมา ไม่กล้าเข้าไปลึก ทำได้เพียงกลับลงมา ในที่สุด คุณเอ็มและเจ้าของร้านขึ้นไปด้วยกัน เมื่อเปิดไฟ พวกเขาตกใจกับภาพที่เห็น โนริโกะ อินากาคิพิงตู้เซฟ ถูกยิงที่หน้าผาก ผิวถูกดินปืนเผาไหม้ เมกมิยาบุกิและฮิโรมิ มาเอดะ มือถูกมัดด้วยเทปกาว ปากถูกปิดผนึก ศีรษะถูกยิงคนละนัด ล้มลงในแอ่งเลือด ไม่หายใจแล้ว ภาพนี้ทำให้ขนลุก คุณเอ็มและเจ้าของร้านกลัวจนวิญญาณหลุด พวกเขาไม่กล้าใช้โทรศัพท์ในห้อง วิ่งไปที่โทรศัพท์สาธารณะที่ถนนเพื่อแจ้งตำรวจ ตำรวจรีบมาถึง แพทย์นิติเวชและช่างเทคนิคเริ่มสอบสวน ผู้ตายสวมชุดลำลอง แสดงว่าพวกเธอเลิกงานแล้ว เตรียมตัวออกไป ฆาตกรบุกเข้ามาเมื่อพวกเธอกำลังจะออกไป บาดแผลของโนริโกะ อินากาคิแสดงให้เห็น เธอถูกยิงในระยะใกล้ ฆาตกรยังยิงซ้ำที่ด้านบนศีรษะของเธอ เด็กสาวทั้งสองไม่มีโอกาสต่อสู้ ถูกยิงแบบประหาร ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ฆาตกรยังยิงไปที่ตู้เซฟหนึ่งนัด แต่เงิน 5.62 ล้านเยนในตู้เซฟ ประมาณ 2.5 ล้านหยวน ไม่ถูกแตะต้องเลย ทำให้แรงจูงใจของคดีนี้ลึกลับยิ่งขึ้น เป็นการปล้นและฆาตกรรม แต่ทำไมฆาตกรไม่เอาเงิน กุญแจตู้เซฟเสียบคาอยู่ที่ล็อก แป้นรหัสหยุดอยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกต้อง บนโต๊ะยังมีกระดาษเขียนรหัส โนริโกะ อินากาคิรู้รหัส ถ้าฆาตกรอยากได้เงิน มันง่ายเหมือนปอกกล้วย แต่เขากลับเลือกที่จะจากไป ตำรวจเริ่มสงสัย นี่ไม่ใช่การปล้นธรรมดา เหมือนเป็นการฆ่าด้วยความแค้นมากกว่า ความสัมพันธ์ทางสังคมของนักเรียนมัธยมทั้งสองเรียบง่าย พวกเธอเป็นเพียงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ส่วนโนริโกะ อินากาคิ พื้นหลังที่ซับซ้อนของเธอกลายเป็นจุดสนใจ นิสัยหยาบคายของเธอ ความสัมพันธ์กับแก๊งมาเฟียของเธอ จดหมายข่มขู่ของเธอ ทั้งหมดชี้ไปที่ความเป็นไปได้หนึ่ง เป้าหมายของฆาตกรคือเธอ บนเทปกาวที่เกิดเหตุ ตรวจพบลายนิ้วมือและเหงื่อ ร่องรอยที่สงสัยว่าเป็นของฆาตกร อาจเป็นเพราะฆาตกรถอดถุงมือชั่วครู่ แต่เทคโนโลยีในปี 1995 มีจำกัด ลายนิ้วมือไม่สามารถเก็บได้ครบถ้วน ขนาดรองเท้าของฆาตกรคือเบอร์ 42 รองเท้ามาจากโรงงานยางในฮิโรชิมา แต่รองเท้าชนิดนี้ขายไปหลายแสนคู่ ไม่สามารถติดตามได้ ในรอยเท้ายังพบผงเหล็กละเอียด อาจเป็นร่องรอยจากการเชื่อมหรือทำงานในโรงงานเหล็ก วิธีของฆาตกรสะอาดและเฉียบขาด ยิงปืนแม่นยำ ใช้ปืนพกเลียนแบบโคน ปืนพกลูกโม่ขนาด 38 จากโรงงานอัมสคอร์ในฟิลิปปินส์ แหล่งที่มาของปืนนี้ทำให้คดีซับซ้อนยิ่งขึ้น ในตอนนั้นญี่ปุ่น เกาหลี รวมถึงแก๊งมาเฟียในฮ่องกงและไต้หวัน ชอบซื้อปืนแบบนี้จากฟิลิปปินส์ การติดตามแหล่งที่มาแทบเป็นไปไม่ได้ ตำรวจเริ่มตรวจสอบผู้ต้องสงสัย คนแรกคือคุณเอ็ม พฤติกรรมของเขาแปลกและน่าสงสัย ทำไมไม่ลงจากรถไปเคาะประตู ทำไมต้องชวนเจ้าของร้านเหล้าไปด้วย คำอธิบายของเขาคือ ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีแต่เด็กสาว เขาเข้าไปโดยพลการไม่เหมาะสม จึงหาผู้หญิงมาช่วย หลังจากตำรวจสืบสวน ไม่พบหลักฐานอื่น ต้องตัดเขาออกจากผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยคนต่อไปคือเทรุโอะ ทาเคดะ อาชญากรอาชีพ ชีวิตของเขาเหมือนตำราอาชญากรรม พ่อแม่หย่ากันตอนเขาอายุ5 ขวบ ถูกแม่เลี้ยงทารุณ ออกจากบ้านหลังจบมัธยมต้น กลายเป็นอันธพาล แทงคนปล้นและลักพาตัว ชีวิต 60 ปี 28 ปีอยู่ในคุก ปี 2002 เขาก่อตั้งกลุ่มโจรกรรมญี่ปุ่นจีน รับคนจีนที่ลักลอบเข้าเมือง ปล้นและขโมยในญี่ปุ่น ต่อมาเขายังทำลักลอบส่งหญิงจีนไปญี่ปุ่น ปี 2009 ทาเคดะถูกจับในจีน ต้องเผชิญโทษประหาร เพื่อลดโทษ เขารายงานต่อตำรวจว่าตนรู้ว่าใครคือฆาตกรในคดีซูเปอร์มาร์เก็ตฮอลล์เขาชี้ตัวชายจีนชื่อเหอ เหลียง เหอเหลียงเป็นคนจากฝูเจี้ยน ปี 1994 ลักลอบเข้าญี่ปุ่น และถูกเนรเทศ ปี 1995 ลักลอบเข้าอีกครั้ง เข้าร่วมแก๊งปล้น รู้จักกับทาเคดะ ปี 2002 ออกจากญี่ปุ่น ปี 2006 อพยพไปแคนาดา ตำรวจญี่ปุ่นพยายามส่งตัวเหอ เหลียง แต่แคนาดาไม่ยินยอม หลังจากการเจรจา 3 ปี ปี 2013 เหอเหลียงถูกส่งตัวกลับญี่ปุ่น ฐานปลอมแปลงพาสปอร์ต แต่เขายอมรับเฉพาะความผิดเรื่องพาสปอร์ต ไม่พูดถึงคดีฮอเลย ปี 2014 เขาถูกตัดสินจำคุก 2 ปีรอลงอาญา 5 ปี ไม่ต้องรับโทษจำคุก จากนั้นกลับไปแคนาดา เขาอ้างว่าไม่เคยไปฮอ ปัจจุบันใช้ชีวิตมั่งคั่งในโตรอนโต การแจ้งความของทาเคดะ สุดท้ายไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของเขา ปี 2010 เขาถูกประหารชีวิตในจีน ในขณะเดียวกัน ตำรวจยังสงสัยเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับโนริโกะ อินากาคิ พื้นหลังทางสังคมซับซ้อน ก่อนเกิดคดี กล้องวงจรปิด4ตัวของซูเปอร์มาร์เก็ตถูกปิด ปฏิกิริยาของเจ้าของก็น่าสงสัย เมื่อได้ยินว่ามีคนตาย3คน เขาหลุดปากพูดว่า ทำไมถึงตาย3คน ตำรวจติดตามเขาเป็นเวลา5ปี แต่ไม่พบหลักฐาน ปี 2015 คดีมีความคืบหน้าใหม่ ตำรวจใช้เทคโนโลยีใหม่ เก็บลายนิ้วมือที่สมบูรณ์จากเทปกาว ตรงกับชายวัย 50 ปีคนขับรถบรรทุก ชายคนนี้ถูกบันทึกลายนิ้วมือในปี 2004 เพราะขโมยต้นบอนไซ แต่เสียชีวิตด้วยโรคในปี 2005 ลายนิ้วมือของเขากับลายนิ้วมือที่เกิดเหตุ ตรงกัน 8 จุด แต่กฎหมายกำหนดต้องตรงกัน 12 จุด การเปรียบเทียบ DNA ก็ล้มเหลว บัตรลงเวลาแสดง เขากำลังทำงานในช่วงเกิดเหตุ เบาะแสนี้ขาดสะบั้นอีกครั้ง ตลอด 28 ปี ตำรวจญี่ปุ่นระดมกำลัง 220,000 คนในการสืบสวน ปี 2009 ในบ้านของสมาชิกแก๊งมาเฟีย พบปืนพกลูกโม่ที่ตรงกับอาวุธฆาตกรรมอย่างมาก แต่ปืนของแก๊งมาเฟียมักซื้อขายในตลาดมืด ไม่สามารถติดตามได้ ปี 2012 ตำรวจไปฟิลิปปินส์เพื่อสืบสวนการลักลอบค้าปืน ยังไม่พบผล ความก้าวหน้าในคดี ดูเหมือนต้องฝากความหวังไว้ที่ เทคโนโลยีในอนาคต หรือพยานใหม่ คนสุดท้ายที่เห็นผู้ตาย คือคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาในคืนเกิดเหตุเวลา 20:56 น.ซื้อของก่อนซูเปอร์มาร์เก็ตปิด ตำรวจเผยแพร่ลักษณะของพวกเขา และรายการซื้อของ หวังว่าจะหาพวกเขาเจอ พวกเขาอาจเดินสวนกับฆาตกร 28 ปีผ่านไป คู่สามีภรรยาคู่นี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่มีใครรู้ คดีนี้ทำให้ฉันรู้สึกเศร้าไม่สิ้นสุด เมกมิยาบุกิและฮิโรมิ มาเอดะ ชีวิตของพวกเธอ หยุดนิ่งที่อายุ 16 และ 17 ปี อาจารย์ใหญ่ของยาบุกิเล่าว่า เธอเป็นเด็กสาวที่รักการยิ้ม ทุกวันครบรอบการเสียชีวิต โรงเรียนจะไว้อาลัยให้เธอ เพื่อนของมาเอดะยังคงไปทำความสะอาดสุสานและวางดอกไม้ให้เธอ วัยรุ่นของพวกเธอ ควรจะเบ่งบาน แต่ถูกฆาตกรพรากไปอย่างโหดร้าย เรื่องราวของโนริโกะ อินากาคิ ก็ทำให้คนรู้สึกเสียดาย อดีตของเธอซับซ้อน แต่เธอสมควรได้รับโทษหรือไม่ ไม่มีใครสรุปได้ ความจริงของคดีนี้ อาจถูกฝังอยู่ในฝุ่นแห่งกาลเวลา แต่ฉันเชื่อว่า ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ไม่เคยขาดหาย คุณคิดว่าใครคือฆาตกร คุณเอ็ม เหอเหลียงหรือคนขับรถบรรทุก ยินดีต้อนรับสู่การแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตาม เจอกันตอนหน้า